แล้วเวลาผมทำอาบอบนวดสามสิบปีก่อนมันเป็นแค่ส
ให้ธรรมเทศแต่ว่าผมทำดีที่สุดแล้ว ถ้าแม่เขาไม่เอานะ
โอ้มันเลอะเทอะนะ มันเลอะมากเลยมันสกปรกมากเลยนะเดี๋ยวจะรู้ว่าทำไมถึงสกปรก ว่ามีการหัวกันยังไงเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูให้รัฐมนตรีคนใหม่รักษาการแบงค์เขาดู ว่ากระทรวงคมนาคมเนี่ยมัน เลอะเทอะ ทำความสะอาดหน่อย
กันแบงกันแบงข้างไหน
ค้างไว้ครับ ปัดเป่า ทำความสะอาด นะ เฮ้ยแมนคอร์รัปชัน เออนะ too much corruption เนี่ยนั่นน่ะฝรั่งเขายังมาดูเลยถ่ายรูปดูเอ๊ะ ไม่เป็นไร ผมยืนได้ทั้งวันน่ะคุณไม่ต้องห่วง ยืนให้คุณทั้งวันน่ะ
ไม่กวาดเลยป๋าไม่กวาดเลย เออ
เอาไม่กวาดไม่กวาดกวาดพื้นดิ
เออ
เออ เลอะมาก แล้วมันโยงกับพรรคภูมิใจไทยยังไง บุรีรัมย์เจริญ บุรีรัมย์พนาสิน พรรคภูมิใจไทย แล้วโยงมาที่เขากระโดงมาที่ผู้ว่ารฟทรฟม แล้วนางสุขสำรวยหลักฐานอยู่ที่ผมหมด แล้วมีกระดานให้เปล่าเฮ้ย ไปให้กูตั้งตรงไหนไหนไหนอันนี้แล้ว ขออย่างนี้ ฮะ เดี๋ยวดูก่อนเลยมาดูเลยมาดูเลยมาดูหลักฐานผมเลยเฮ้ยเฮ้ย ไปไหนอะกระดานตรงนี้เลย
ไปยืนคุยข้างในไปยืน
ข้างในดีกว่านะ
ไปยืนคุยข้างในดีกว่าค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมเดอะรีพับลิกทุกท่านนะฮะเราอยู่ที่บริเวณด้านหน้าของกระทรวงคมนาคมนะฮะท่านผู้ชมครับวันนี้คุณชูวิทย์กมลวิศิษฏ์นะครับ
ไปแล้ว ไอ้ตัวซวยไปแล้ว
อดีตหัวหน้าพรรครักประเทศไทยนะท่านผู้ชมฮะก็เดี๋ยวจะมายื่น
ไปวิ่งกับใครที่ปปช
หนังสือให้กับรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะท่านผู้ชมฮะณขณะนี้คุณชูวิทย์ก็
เดี๋ยวจะแถลงให้ดู
ทำการปัดกวาดนะฮะบริเวณด้านหน้าของกระทรวงคมนาคมนะท่านผู้ชม ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe The Republic ด้วยนะฮะ สดจากบริเวณด้านหน้าของกระทรวงคมนาคมนะท่านผู้ชม
เดี๋ยวเยี่ยมไม่ภาพลงกลุ่ม แล้วบ่นกูอีก เดี๋ยวเยี่ยมไม่ภาพบนลงในกลุ่มแล้วบ่นกู
คมนาคมเป็นกระทรวงที่เลอะเทอะที่สุด หัวเยอะสุด วันนี้ผมขอเปิดหลักฐาน เอาให้ตายคาซากไปเลย
ไปไปคุยข้างล่างเลยค่ะ
อ่ะคุณชูวิทย์จะเข้าไปบริเวณด้านในของกระทรวงคมนาคมนะท่านผู้ชมครับ
ไอ้ไอ้ไอ้ประคองเอายัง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 โอ้ยมันที่จะไป
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ให้ให้ยายต้อยด้วยนะคะบ๊ายบาย